สวัสดีครับ พี่รับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้เกม ROV ในโหมด Carano Chess นะครับผม เอาละครับ วันนี้นะ จะมาเล่นอะไรเดี๋ยวเพื่อนช่วยดูด้วยครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ ไม่ไม่ไม่ให้เตะก่อน โอเค ขาย ขายครับ อันนี้ผมจะเล่นเผ่าบีทเลยนะ ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะว่าการเล่นบีทนะครับทำให้เราติดหนึ่งในสี่ได้ง่ายดายขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมก็เล่นบีทมาสามตาละ ไอตาที่สามนะครับ ก็ติดหนึ่งในสี่มาตลอดนะสองตาที่แล้วนะ คือมันมันติดแน่นอนอยู่แล้วครับบีทน่ะ ถ้าเกิดเราไม่เล่นพลาดอะไรมากมายนะครับ ติดแน่นอนนะ อันนี้เอาโบเคนให้ อันนี้เลยครับ คิวเลนนะ ประมาณนี้ อ่าครับ มาแล้วครับ คิวเลนเจอลูกนะ เราอาจจะสู้ลูกไม่ได้นะ ลูกมีเกาะนะครับ โอ้โห นิดเดียวเองครับผม เฮ้ย ได้ว่ะ ว้าเพต้ายืนคำครับ เหลือตัวเดียวครับผม บัตรอัพดาวที่เราได้มาเราเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมว่าต้องให้พวก maloch นี่แหละ <laughs> โอ้คุณปู่ผมก็อยากเล่นนะเนี่ยคุณปู่ อือหือ veera ก่อนไหม veera ก่อนนะครับ มีบีทแค่มีหนึ่ง สองบ้าน สามบ้านนะ น่าจะสามถึงสี่บ้านครับผม คือบีทแต่คนเล่นเยอะจริงๆเพื่อนๆ ทุก rank เลยนะ ผมสังเกตนะ ยิ่ง rank Commander ที่จะขึ้นมา rank Con นะครับ เจอทุกตา <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ว่าเผ่าพันธุ์อื่นจะสู้ไม่ได้นะ เผ่าอื่น comp อื่นก็สู้ได้นะ แต่ว่าคือมันเก่งจริงบีทอ่ะ อืม อันนี้ผมมาเล่นให้ดูนะ เผื่อสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากไต่ rank แบบว่าอยากชนะเลยอ่ะ เออ ไม่ได้แบบเฮ้ยอยากเล่นเผ่านู่นเผ่านี้ลองนู่นลองนี่ไม่ได้อย่างนั้นนะ คือสำหรับที่คนที่อยากชนะเลยนะครับ
Okay.
อ่า เดี๋ยวเราลง kil'groth ไปนะครับ เดี๋ยวเราขายก่อนละกัน อืม ต้องขายบ้าง เงินน้อย <laughs> นี่ อ่าครับเรามีสอง beast นะ โอ้เราล้วงหลังเขาก็ล้วงหลังครับ เขาเอากิลเดอร์มาปิดนะครับ แต่ผมว่าคิวเลนเราน่าจะสู้ได้อยู่นะ อือหือโอ้โห สู้ไม่ได้ครับ <laughs> โอเค อันนี้เราที่หนึ่งนะครับ อันนี้เราจะไม่ซื้อนะ ต้องอดทนนะ เงินน้อยนะ มา อืม beast carry เราก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะ อืม ผมว่าผมไม่เล่นยอนนะ ขายทิ้งครับ แล้วก็อันนี้เราเอาคิวเลนออกเนาะ อันนี้ใส่แล้วก็ขายคิวเลนทิ้งเลยครับ ผมให้ fennik แทนนะ อ่า อันนี้เป็น combo ต้นเกมนะครับ เราก็จะได้สอง beast สอง carry นะครับผม อันนี้ผมก็ต้องให้ไฮยาเตะครับ skill แรงๆนะ จะได้ไม่มีสมุดเขียว <laughs> ฟอร์เรนแทงหลังครับ ฟอร์เรนแทงหลังนี่ เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ สู้ยากครับ สำนึกผิดเนี่ย โอ้โห แล้วอัดกับฟอร์เรนนะ สักทีเดียวโอโอเคครับ อือหือ เราแพ้ครับ ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาชนะใหม่ก็ได้ครับ โอ้สร้อยรีมานากับใบเหรอ อือหือ ผมอยากเอาสร้อยรีนะ ผมจะให้วีล่าใส่ <laughs> วีล่าไม่ออกครับ คาเพนี่ออกแทนเนาะ นี่ซื้อติดไว้ก่อน อ่าครับ เดี๋ยวลงกบอีกตัว โอเค สี่บีทไป อือหือ ดึงยอนมาครับ ยังโชคดีอยู่นะ แต่มาหลอดช็อกทีนี้ก็ตายครับผม เออ <laughs> มาหลอด อื้อหือ เรามี fennik ครับผม เอาเลยไฮยาเตะ เยี่ยมยอดชนะแล้ว โอ้เซอร์ฟิล่าวีล่ามาครับ โอ้โห carry เทลมาเลย Tell me tell me tell me โอ้ อ่า เราเจอบีเซนครับผม ผมว่าบีเซนมันก็โหดไม่เท่าไอ้นี่นะ บีบีเดมอนนะ ว่าบีเดมอนนี่โหดสุดละ แต่ถ้าซีเนียลเขาได้ไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ได้ buff ฟ้านะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ ก็มีสิทธิ์สู้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้นี่ก็ บีเดมอนขาดครับผม <laughs> อันนี้เพื่อนๆก็พยายามหา Beast ก่อนครับ พยายามอัพเวลขึ้นนะ ถามว่าทำไมต้องอัพเวลขึ้นนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ คนเล่น Beast ทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บ้านนะครับ บ้านสุดท้ายก็ไม่รู้เขาเล่น Beast หรือเปล่านะ คือมีสี่บ้านอย่างเงี้ย ที่เหลือก็จะเป็น carry เซนนะครับผม โอ้โห จริงๆครับ คือมันเล่นกันเยอะอะ คือตอนนี้เซนก็เก่งนะครับ Beast ก็เก่งนะ แต่ผมว่า Beast Beast เก่งกว่านะ เล่นง่ายกว่าด้วย อือฮึ คนก็เลยเล่นเยอะนะครับผม อ้าว ลุยแล้วทีมเรา อือหือ นี่เอาดาซี่ลงไปนะ ไม่ ไม่เอาลงมันลงไปเอง <laughs> อันนี้เราก็ที่จริงเราควรเอา veera ลงนะครับ maloch มาครับ ถ้า maloch กับ veera เอา maloch ลงก่อนเนาะ แล้วก็ maloch อยู่ประมาณนี้นะครับ แนวหลังนิดนึง
Run.
ฮายาเตะมา อะไรขึ้นมาก็เอาก่อนนะครับผม อันนี้ผมให้เอาเป็น buff ฟ้าครับ buff ฟ้าให้ maloch โบเคนให้ maloch เดี๋ยวให้ maloch มันกระโดดไปนะครับ <laughs> ผมบอกเลยรับรองสนั่นแน่นอนนะ เอาแรกมาไหมโอ้เอาอันนี้มานะ โอ้โห เหมือนเขาดักไว้อะให้ฟอร์เรนแทงหลังนะ อือหือ นอร์แมน นอร์แมนก็เป็นอะไรที่เก่งนะ ผมก็เล่นบ่อยนะครับ สมัยก่อนนะ ตอนนี้ผมเล่นบีทแทนละ <laughs> โอ้โห เอาเลือดมาก่อนเลยครับ เลือดเลยนะ ต้องเอาเลือดมา มาครับ มีอะไรให้เราไหม ไม่มีอะไรให้เราเลยเหรอ เป็นไปได้อย่างไรเนี่ย อันนี้ผมก็แรงคอแล้วนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe กันนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ถ้าไม่มีทุกคนก็มีผมในวันนี้นะ ผมอาจจะถอดใจไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่านี่ยังมีคนดูผมอยู่นะครับ ผมก็ ก็อยากที่จะทำครับผม ผมก็ชอบเล่นเกมนะ ชอบทำคลิปนะครับ มันสนุกดีครับผม นี่เราโดนล้วงหลังจากกิลเดอร์นะครับ เขาออกล็อกชิลเดอหูอย่างหนาเลยครับผม อันนี้นะ เราเจอแบบที่อันดับเท่าไหร่ อันดับสามนะครับ เราน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ ไปหวันแน่นอนนะผม <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ เผาเซน ห้าบีทนะครับ ห้าบีทก็มีผสมเซนด้วยนะ โอ้ เราจะเอาดีแลกมาก่อนไหม ณ เวลานี้ไม่ครับ เปลืองช่องแน่นอน เอามาครับ บันดันนะครับ บันดัน ที่จริงบันดันก็ควรลงแทนเทลนะ อ่ะ บันดันไป แทนเทล เทลมี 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 โอ้ จะขายให้ยาเตะทิ้งก็ได้ครับ เอา Tel'Annas ลงนะ อ่ะ อุ้ยกำกดขาย Tel'Annas งั้น งานงอก อุ้ยอย่างฮาว่ะ โคตรไร้สาระเลย <laughs> ผมไม่น่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับผม อันนี้เขาวางตัวดักนะครับ วางที่ช่องอันก่อนหน้า เอ่อ ก่อนหน้านี่นะ ก่อนหน้าตัวหลังสุดอันนึงนะครับ ที่มุมข้างนะครับ ช็อกเลย โอ้โห ช็อกไม่ทันนะ อื้อหือ กลับมาชนะ เยี่ยมยอดครับ ฟอร์เรนน่ะ เป็นตัวสองเหรียญที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ แล้วมันยืนได้ยาวๆเลยนะ ถ้าเอามาแบกต้นเกมได้จะดีมากครับผม โอ้ ดัซซี่ออกไปลูก <laughs> คิดแล้วก็หารีรอบนึง โอ้โห ได้น้องกบนะ ได้น้องกบเราก็ลงไม่ได้ครับผม ฟอร์เรนแทงแน่นอนครับ ก่อนแทงมาด้านก็ฝังก่อนลูก เอ้ย งานเข้าครับมาด้านฝั่งมันฝังแล้วครับ อุ้ยมาหลอดเจอมาหลอดครับ มา โอ้ม ตูม กระโดดคนละทีอย่างมันเลย <laughs> อันนี้เราเก็บบัตรอัพดาวไว้ให้ม้านะครับ ม้าสองดาวนะ ทรงพลังที่สุดเลย โอ้โห ไม่มีครับ ไม่มีบีทเลย ไม่เป็นไร อัพตัวครับ
Run.
ไม่มี โอ้โห ไม่มีจริงๆอะ สุดยอดเลย สุดยอดจริงๆ <laughs> ไกอาเลยครับ ไกอาแทนนี่ได้นะ เกาะเลือดก็ได้นะ แล้วเอาเกาะเลือดให้ไฮยาเตะแล้วกันครับ จะได้อึดๆครับ ไม่มีอะไรเลย ไฮยาเตะไปสองตัวเลย อืม เราขาดปลาหมึกตัวเดียวนะ ท่านผู้ชม เจอที่สุดท้ายนะครับ เขามีบีท บีทเขาเป็นบีทผสมเซนนะครับ เขามีปลาหมึกนะครับ เราต้องพยายามชนะเขาให้ได้ครับ เมื่อเขาแพ้นะครับ ตัวบีทจะออกมาเยอะมากครับผม <laughs> โอ้โห เราจะแพ้ไหมเนี่ย โอ้โห maloch โอ้โห maloch ไม่ไหว โอ้โห ทีมเราแพ้แน่นอนครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย อื้อหือ เอาเกาะเลยครับ เกาะเอา โอ้โห เกาะเลือด เลือดก็เลือด เกาะเลือดให้ใคร ให้ อื้อหือ ไม่อยากให้ใครเลยครับตอนนี้ มาหลอดครับ ตัวที่สองมาแล้วนะ ลีไม่มาครับ ขอรีทีนึง ไม่มีอะไรครับผม ก่อเลือดเราให้ ให้เอ่อบันดันแล้วกัน จะได้หนาๆมาครับ โอ้โห เจอแทงหลังเยี่ยมยอด อื้อหือดีนะไฮยาเตะเราใส่สร้อยเลือดนะครับ หนาหน่อยนะครับ มีความหนานิดนึง โอ้โห อื้อหือ <laughs> นี่ไฮยาสำรองนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ชนะที่หนึ่งนะ แต่แพ้ที่โหลนะครับผม <laughs> ก็มาดิ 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 อู้อู้ ไฮยาเตะสามดาวไปเลยครับ ถามว่าเล่นไหม เดี๋ยวต้องเอาออกนะ โอ้ย โอ้ย ตัวนี้มาเหรอ บัตรอัพดาวให้ ต้องให้ม้าว่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ม้าไม่ได้ลงอ่ะ อ่ะ อย่างนี้เลยครับ เผื่อโดนแทงหลังนะ โอเค รอด เราเล่นอย่างนี้จะได้ไม่โดนแทงหลังนะผม ไฮยาเตะเดอะแบกของเราถูกฝังงานเข้ามาหลอดก็ตาย โอ้โห ไฮยาเตะดวนลูกดวน ซอยยิกลูกซอยยิกเออเยี่ยม เจอ support สบายครับ support <laughs> ไฮยาเตะเลยนะครับ พลังแห่งไฮยาเตะ <laughs> เอามาแบกครับ เอามาแบกก่อน ต้นเกม อือ veera มา เราต้องรีบให้เป็นเลเวลเก้านะครับ ฟอร์เรนแทงหลัง อันนี้สายอันนี้น่ากลัวครับ ที่ผมเคยเล่นนะ อยู่ในคลิปที่ผมมีอยู่นะ ก็เป็นไอ้นี่นะครับ เออเป็นนอร์แมนผสมคาเพนนี่นะเพื่อน เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนไปย้อนดูได้นะ อันนี้คอมนี้เก่งจริงครับ นอร์แมนผสมคาเพนนี่ ได้อะไรเอ่ย โอ้โห kil'groth kil'groth เบอร์สองมา อ่ะ มา
Run.
โอ้ kil'groth จะเต็มสนามแล้วนาย ได้เลยเอ่ย โอ้ บัตรอัพดาวสองอันนะครับ บัตรอัพดาวสองอัน เอา kil'groth มา ทำเวลสาม fennik ครับ ขายครับ มา เอา fennik เวลสอง บัตรอัพดาวให้มาหลอดเลยกันครับ ดูท่าจะทำไม่ได้แล้ว สลับอะไรมา โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะสลับยอนมานะครับผม เขามีปลาหมึกครับเราไม่มีนะโอ้โหเราโดนเคี่ยนนะผม เอาหน่อยลูกเอาหน่อย เยี่ยมโอ้ยเดอะแบกใครจะเตะเราสุดยอดจริง เจอยอนตีแล้วตายแล้วแพ้ผมทีมเราคือ ไม่น่าเลย แต่หน้าต้องรีโหลดแล้วครับ อือหือ มีตัดเลือดมีเคียวเนาะ เอาเคียวให้ม้าแล้วกัน โอ้เคียวไม่มา แย่แล้ว วีล่าสองดาวครับ อัพตัวละครเลยครับ มา ม้าลง วีล่าลง โอเคอุ้ย ลากไม่ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็ให้ม้าเนาะ เลือดไฮยาเตะให้ม้าครับ แล้วก็ม้าทำสองดาวนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าไหวไหม <laughs> ฟอร์เรนสามดาวแทงหลังครับ <laughs> ไม่อยากพูดอะไรละ <laughs> โอ้ตายทีมเรา เอาหน่อยมาลอด เอาหน่อยลูก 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 เอาหน่อย โอ้โห ไม่ทันครับผม ยังดีที่ชนะมาได้นะครับ อ่า มา มีช่องเหลือละ เอ่อ มาก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขายทิ้งขายทิ้ง อ่ะ วีล่ามา แล้วก็ เอาไกอาให้ม้าครับ เอาเลือด baldum ให้มาลอดครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้เขาสลับกับม้าเราไปแล้วกันครับท่านผู้ชม อย่างนี้เลยนะ อ่ะ อย่างนี้ โอเค จะสลับกับอะไรไปก็สลับครับ แล้วแต่เลย โอ้นี่เขาไม่มีสลับ โอ้ อือหือ เอาครับ โอ้โห ม้ามาล้วงถึงที่เลยนะ โอ้โห แย่แล้วครับ นี่เราแพ้ที่หนึ่งแน่นอนครับผม ฟอร์เรนเหรอ ฟอร์เรน Berserker นะครับ ที่เขาเล่นฟอร์เรนกันบ่อยๆนะ เพราะว่าเขาเอามาแก้ทางบีทนะครับ พอบีทมันฮิวมาโหฬารเลย อันนี้เราขาดตัวเดียวนะ
Okay.
ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกไม่ออกนะ ต้องเอาให้ปลาหมึกออกให้ได้นะท่านผู้ชม ปลาหมึกอยู่ไหน ตอนนี้อยากรีโลมากเลย สิบสี่แล้วครับ อุ้ยปลาหมึกออก โอ้โหผม โอ้โหผมพลาดผมลืมดู ปลาหมึกออกนะ ไม่น่าเลย ปลาหมึก มาหลอดสองดาวไปก่อน รีไปครับ วีล่ามา โอ้ตานี้ถ้าผมแพ้นี่ผมจะเสียใจมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ฝั่งเราเอาหน่อยลูก เจอ โอ้โห เจออะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห เกือบไปแล้วครับ เจอฟอร์เรนนะ ปลาหมึกครับ ปลาหมึกต้องมานะ ตัวอื่นไม่เป็นไรครับ ขอปลาหมึก เราอาจต้องขายบันด้านไอ้สองตัวนี้ทิ้งนะ อืม ไม่น่าเลยวะ โอ้โห มาครับ ปลาหมึกล็อกเลยนะ ล็อก ล็อกให้นิ่งๆไว้ครับ ขาย fennik ทิ้งครับ วีล่าขายทิ้งก็ได้นะ มาหลอด เอาหน่อยลูก เอามาหลอด พี่หวังพึ่งมาหลอดแล้วนะครับ ทีมเรานี่ ตรงกลางนี่ถูกยับเลย อันนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าเราเล่นบีทนะครับ โอกาสที่เป็นหนึ่งในสี่ค่อนข้างสูงนะครับผม ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่จะไต่แรงนะครับ ก็เล่นเผ่าบีทกันได้นะครับ ที่แบบสนใจแต่แรงไม่ได้แบบอยากไปเอออยากแรงคอนให้ไวก็แนะนำเป็นบีทนะครับผม แต่ถ้าเออเพื่อนๆแบบอยากเล่นสนุกๆก็เล่นได้เต็มที่เลย Battle Mage Mage Carry อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เลยครับ เอาที่ทุกคนสนุกนะ เล่นให้มันสนุกครับ มันเป็นเกม โอ้โห ขายครับ ปลาหมึกมา ลี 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 โอ้โห ม้ามา มา มาอย่างนี้ โอ้ปลาหมึก เอา เอาไฮยาเตะออกครับ แล้วก็เอาให้วีล่านะ ทุกอย่างให้วีล่าครับ อันนี้ให้ วีล่าแล้วกัน เกาะไกอาให้ ปลาหมึกไหม ปลาหมึกที่อยู่หลังนะครับ แล้วก็ โอ้โห ผม ผมเอาม้ามาก่อน บันดัน ไม่เป็นไร โอ้โห มันแทงหลัง มันมาแทงวีล่า ผมเซ็งมากเลย ปลาหมึกอันติแล้ว โอ้โห ปลาหมึกอันติดีมากครับผม อาจจะกลับมาได้นะครับ คาเพนนี่มันตัดเลือดแน่นอน อ๋อ ไม่มีตัดเลือดนะครับ โอ้โห เราชนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ เขาต้องมีตัดเลือดนะ ต้องเอาตัดเลือดให้คาเพนนี่นะครับผม ฮายาเตะขายทิ้งไหม <laughs> ไม่ได้เล่นเนาะ kil'groth สมุดเขียวครับ มาใจดีกว่า มาใจมา โอ้โห มาใจไม่ออกว่ะ พลาด จะให้ปลาหมึกมีมาใจนะครับผม ผมพลาด ผมพลาด อ่าครับ อันนี้เราขอรีหน่อย รีให้หมดเนาะ kil'groth ไม่เล่นแล้วเนาะ บันดัน โอ้ผมจะตัดใจขาย kil'groth ทิ้งครับ ปลาหมึกลงไป บันดันมา บันดัน ปลาหมึกอีกแล้ว บันดัน โอ้โห ต้องขายไฮยาเตะทิ้งนะ มา มาหลอด เขาไม่สลับตัวครับ ขอ ขออย่างเดียวอ่ะ นาย อันติเลยป้าป้าอันติ โอ้โห อันติไม่ทัน โอ้โห แพ้แน่นอนครับ ทีมเรา อือหือ ได้ที่สองครับ ที่หนึ่งเป็น เป็นนี่นะ ฟอร์เล่นนะครับผม เพราะว่าฟอร์เล่นมันตัดเลือดครับ ไม่ได้รีเลือดกลับมานะ บีทอะไรสู้ไม่ได้ครับผม อันนี้เห็นไหมครับว่าถ้าเราเล่นบีทนะครับ โอกาสติดหนึ่งในสี่ค่อนข้างสูงครับผม และยิ่งถ้าเป็นบีทเดมอนนะครับ ทรงพลังมากครับ เก่งมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะ ผมก็แนะนำนะครับ เป็นบีทเดมอนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็อาจจะเป็นบีทเซนบีทแครี่ แต่ขอให้แบบเป็นบีทแล้วบวกหนึ่งเป็นม้าที่เหลืออะไรก็ได้นะ อยากให้ไปบวกหนึ่งเป็นม้านะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คอมเราก็จะเป็น หก บีท สาม Demon นะครับ แล้วก็สอง Berserker นะ ก็เป็น combo ที่แบบ combo เก่าอะครับ <laughs> ที่จริงถ้าเราได้พวกดีแลกอะไรมาเงี้ย ก็จะทำเอาไฮเตะสามดาวลงไปอีกตัวหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม หรือไม่ก็อาจจะให้ mage ลงไปอีกตัวนะครับ ให้เป็นสาม mage นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอันนี้นะครับ ดูที่ผมเล่นนะ อ่ะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ อันนี้เป็น Carano Chess นะครับผม ถ้าดูจัดอันดับนะครับ จัดอันดับ อ่า อันนี้ของผมนะครับ ผมก็เล่นมา สี่ร้อย กว่าตาละ เฉลี่ยอยู่อันดับ สี่ ครับ สิบ เกมล่าสุดอยู่อันดับ สาม นะครับผมก็ได้ที่หนึ่ง เจ็ดสิบสาม ก็คิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดสี่อันดับแรกก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ผมก็เล่นคอมแปลกๆค่อนข้างเยอะนะ <laughs> มาเลยร่วงนะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่า อันนี้ที่ผมเล่นนะ เป็นจัดอันดับหมดเลยนะครับ ของ Carano นะ ที่เป็นเล่น Beast นะครับ Beast Demon Beast เอ่อ Beast Fallen อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยโอกาสติดหนึ่งในสี่เนี่ยหมดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตาตาอันนี้ตาที่ครับ อ่า นี่ครับ อันนี้นะจะเห็นว่าห้าอันดับแรกเล่นแต่ Beast นะครับ แย่งกันขนาดนี้ก็ <laughs> ก็ยังติดนะ ก็เป็น Beast หมดเลยนะครับผม อันนี้แต่เราไม่เล่น Beast Demon ครับ เราไปเล่น Beast คาเพนนี่ Beast ฟอร์เล่นนะครับ ก็สู้ Beast Demon ไม่ได้นะครับ สู้ม้าไม่ได้นะ อ่า ถัดไปครับ อันนี้ อันนี้ จึ๊บ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอนนี้ โอเคครับ อันนี้ก็สามอันดับแรกก็เป็น Beast หมดเลยนะครับ แต่เราก็ไปแพ้เขานะครับ นี่ เราขาด เราขาดปลาหมึกปะหนึ่งสองสามสี่ห้า เราไม่ขาดนะ แต่เราสู้เขาไม่ได้ครับผม เขามี Tel'Annas เราไม่มีนะ แล้วเขาเขาลงได้สิบตัวครับ เอาตัวลีน่ามาหยุดนะครับ น่าจะหยุดตัวสำคัญเราสักตัวแหละ เราเลยแพ้นะ ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากชนะนะครับ อยากไต่ rank ให้ rank Con เร็วๆนะครับ ก็แนะนำเป็น Beast นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นสนุกก็เต็มที่ได้เลยครับผม ก็ขอให้ทุกคน rank Con ไวๆนะครับ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ